เมื่อพูดถึงการริเริ่มเสนอกฎหมายหลายๆคนก็คงจะคิดว่าจะต้องมีคนจำนวนมากถึงจะทำได้ แต่จริงๆแล้วประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพียงคนเดียวก็สามารถริเริ่มได้เช่นกัน ขั้นตอนแรกนั้นเริ่มจากการจัดทำร่างกฎหมาย โดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพียงหนึ่งคนก็สามารถจัดทำร่างกฎหมายขึ้นเองได้ หรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คนร้องขอให้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดทำร่างพระราชบัญญัติให้ก็ได้ สำหรับการร้องขอให้จัดทำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สำหรับร่างกฎหมายที่สามารถเสนอได้นั้นคือร่างพระราชบัญญัติที่จะต้องมีหลักการเกี่ยวกับหมวด สาม สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย หรือหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเท่านั้น ส่วนร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมจะต้องไม่มีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่มีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ ร่างกฎหมายที่จะเสนอนั้นจะต้องจัดทำให้เป็นไปตามรูปแบบของการเสนอร่างกฎหมายโดยแบ่งเป็นมาตราที่ชัดเจนเพียงพอที่จะเข้าใจได้ว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประสงค์จะตรากฎหมายเรื่องใด และจะต้องมีเอกสารประกอบคือบันทึกหลักการและเหตุผลและบันทึกวิเคราะห์สรุปสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติเมื่อมีร่างกฎหมายและเอกสารประกอบการเสนอร่างกฎหมายเสร็จสมบูรณ์แล้ว ให้เสนอร่างกฎหมายเอกสารประกอบและรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คนต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อวินิจฉัย กรณีเสนอรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมให้ยื่นต่อประธานรัฐสภา หากประธานสภาผู้แทนราษฎรวินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัตินั้นเป็นไปตามหมวด สาม หรือหมวด ห้า ของรัฐธรรมนูญหรือประธานรัฐสภาวินิจฉัยว่าร่างรัฐธรรมนูญไม่เข้าลักษณะต้องห้ามใดๆประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภาแล้วแต่กรณีจะแจ้งผู้เสนอเพื่อให้ไปเชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ร่วมเข้าชื่อเสนอร่างกฎหมาย ในส่วนของการเชิญชวนผู้เชิญชวนสามารถเชิญชวนได้ด้วยตนเองหรืออาจร้องขอให้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการให้ก็ได้ในระหว่างการเชิญชวนห้ามแก้ไขหลักการหรือข้อความใดๆในร่างกฎหมายเว้นแต่เป็นการแก้ไขข้อความผิดพลาดที่ไม่ใช่สาระสำคัญ รูปแบบการเชิญชวนนั้นสามารถเชิญชวนเป็นหนังสือหรือทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆได้แต่จะต้องทำให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ต้องการจะเข้าชื่อเสนอกฎหมายนั้นสามารถที่จะเข้าถึงร่างกฎหมายและเอกสารประกอบได้ การเข้าชื่อเสนอกฎหมายต้องมีหลักฐานที่แสดง ชื่อ สกุล เลขประจำตัวประชาชน และข้อความที่แสดงให้เห็นว่าตนสมัครใจร่วมในการเสนอร่างกฎหมายนั้น และลงลายมือชื่อ จากนั้นจึงส่งไปยังสถานที่ที่ผู้เชิญชวนกำหนด ซึ่งอาจส่งทางไปรษณีย์หรือทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เช่น ส่งทางอีเมล ไลน์ Inbox เป็นต้น กรณีผู้เชิญชวนร้องขอให้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้รับและรวบรวมรายชื่อผู้เข้าชื่อเสนอกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ต้องเผยแพร่การเชิญชวนให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไป ในส่วนของวิธีการเข้าชื่อ นอกจากการส่งหลักฐานการเข้าชื่อมายังสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร หรือช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ยังสามารถเข้าชื่อเสนอกฎหมายทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ e-initiative ซึ่งจะเป็นระบบที่สามารถยืนยันตัวบุคคล และตรวจสอบความเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ โดยการเข้าชื่อเสนอกฎหมายผ่านระบบนี้ ผู้เข้าชื่อเสนอกฎหมายไม่ต้องลงลายมือชื่อ ระยะเวลาการเชิญชวน หากคณะผู้เชิญชวนดำเนินการเอง จะไม่มีกำหนดระยะเวลาในการเชิญชวน แต่หากเป็นกรณีสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้รับและรวบรวมจะมีกำหนดระยะเวลาหนึ่งปี ซึ่งหากยังไม่ครบจำนวน สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จะแจ้งผู้ร้องขอให้มีการเข้าชื่อสมทบให้ครบจำนวนภายใน เก้าสิบ วัน ซึ่งจำนวนผู้เข้าชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คน หรือไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คน สำหรับการเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม เมื่อได้จำนวนผู้เข้าชื่อเสนอกฎหมายครบตามที่กำหนดแล้ว ให้ผู้เชิญชวนอย่างน้อยหนึ่งคนทำหนังสือเสนอร่างกฎหมาย ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร หรือประธานรัฐสภา พร้อมทั้งเอกสารประกอบการเสนอร่างกฎหมาย และหลักฐานการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย ประธานสภาผู้แทนราษฎร หรือประธานรัฐสภาแล้วแต่กรณี จัดให้มีการตรวจสอบเอกสารหลักฐาน และความเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งของผู้เข้าชื่อเสนอกฎหมาย หากถูกต้องครบถ้วน จะจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้อง และวิเคราะห์ผลกระทบอันเกิดจากร่างพระราชบัญญัตินั้น ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ในขณะเดียวกัน ถ้าประธานสภาผู้แทนราษฎรวินิจฉัยว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงิน จะส่งร่างพระราชบัญญัตินั้นให้นายกรัฐมนตรีพิจารณารับรองก่อน เมื่อการรับฟังความคิดเห็น และการวิเคราะห์ผลกระทบอันเกิดจากร่างพระราชบัญญัติเสร็จสิ้นแล้ว และกรณีร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงิน นายกรัฐมนตรีพิจารณาให้คำรับรองแล้ว ประธานสภาผู้แทนราษฎร จะสั่งบรรจุร่างพระราชบัญญัตินั้นเข้าระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร